น้ำคือสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต ทั้งเพื่อการอุปโภคบริโภค เป็นปัจจัยสำคัญในการสนับสนุนภาคครัวเรือน ภาคอุตสาหกรรม เศรษฐกิจ สังคม และเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทย การประปานครหลวง หรือกปน. คือหน่วยงานที่มีหน้าที่จัดหาน้ำดิบ เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบ ให้เป็นน้ำประปาที่สะอาด ได้มาตรฐาน และพอเพียงทั้งเพื่อการอุปโภคบริโภค ให้ประชาชนในพื้นที่เศรษฐกิจหลัก 3 จังหวัดหลักของประเทศ คือ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ ได้ใช้น้ำประปาได้อย่างทั่วถึง เพียงพอ และมีคุณภาพ แต่ปัจจุบันเมืองมีการขยายตัว และอัตราการเพิ่มของประชากรที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งตะวันตก และตอนล่างของแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้มีความต้องการในการใช้น้ำประปาที่สูงขึ้นตามไปด้วย อีกทั้งการประปานครหลวงยังประสบปัญหาลิ่มความเค็มรุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ในช่วงภาวะภัยแล้ง ทำให้คุณภาพน้ำดิบมีค่าความเค็มเกินมาตรฐานต่อการผลิตน้ำประปา ด้วยเหตุนี้การประปานครหลวงจึงได้ดำเนินโครงการปรับปรุงกิจการประปาแผนหลักครั้งที่ 9 ขึ้น เพื่อเพิ่มศักยภาพกำลังการผลิตน้ำประปา ให้โรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์พัฒนาระบบส่งน้ำ ระบบจ่ายน้ำ ให้มีความยั่งยืน รองรับการเติบโตของเมือง มีความมั่นคง และรองรับกับสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที ขยายพื้นที่บริการไปยังฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา และพื้นที่ตอนล่าง ให้มีเสถียรภาพ และเกิดความมั่นคงในการใช้น้ำประปา อุโมงค์ส่งน้ำใหญ่ที่สุดของการประปานครหลวง โครงการปรับปรุงกิจการประปาแผนหลักครั้งที่ 9 ถือเป็นโครงการก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของการประปานครหลวง เส้นผ่าศูนย์กลางภายในที่มีขนาดใหญ่สูงสุดถึง 3,800 มิลลิเมตร ซึ่งจะช่วยเสริมศักยภาพ เพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นและเพียงพอ ประชาชนได้รับประโยชน์จากการพัฒนาโครงการ ซึ่งในการก่อสร้างจำเป็นต้องใช้เทคนิคพิเศษในการก่อสร้าง เพื่อให้โครงการดำเนินการได้สำเร็จ และเกิดผลกระทบต่อโครงสร้างข้างเคียง และประชาชนน้อยที่สุด ด้วยการนำหัวเจาะ Tunnel Boring Machine ประเภทสมดุลแรงดันดิน Earth Pressure Balance Shield ขนาดใหญ่ มาใช้ในการขุดเจาะอุโมงค์ โครงการนี้ถือเป็นการก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแห่งที่ 2 ของการประปานครหลวง โดยมีแนวอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณสะพานกาญจนาภิเษกที่ระดับความลึกลงไปใต้ท้องน้ำ 14 เมตร ซึ่งจำเป็นต้องใช้หัวเจาะที่มีคุณสมบัติพิเศษ ที่มีความแม่นยำสูงมาดำเนินการก่อสร้าง รวมทั้งเส้นทางโครงการยังมีความเสี่ยงและท้าทายในการก่อสร้าง เนื่องจากตลอดแนวเส้นทางอยู่ใกล้กับเสาตอม่อของทางยกระดับ ถนนกาญจนาภิเษกและสาธารณูปโภคสำคัญ เช่น ท่อก๊าซ ซึ่งในการก่อสร้างครั้งนี้ได้มีการติดตั้งระบบตรวจสอบสิ่งกีดขวางหน้าหัวเจาะ สามารถสแกนวัตถุด้านหน้าได้มากถึง 12 เมตร ซึ่งจะทำให้การขุดเจาะอุโมงค์มีความปลอดภัยและลดการเกิดผลกระทบต่อโครงสร้างข้างเคียงน้อยที่สุด โดยแนวเส้นทางแบ่งเป็น 4 สัญญา ระยะทางรวม 43.3 กิโลเมตร มีรายละเอียดดังนี้ สัญญา GTN 9A อุโมงค์ส่งน้ำตามแนวคลองมหาสวัสดิ์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3,800 มิลลิเมตร เริ่มต้นจากหอปรับแรงดันของโรงสูบส่งน้ำ 2 ของโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ ไปตามแนวคลองมหาสวัสดิ์ ถึงถนนราชพฤกษ์ ระยะทาง 5.2 กิโลเมตร ผู้รับจ้างก่อสร้าง ห้างหุ้นส่วนจำกัด 3 ประสิทธิ์ สัญญา GTN 9B อุโมงค์ส่งน้ำตามแนวถนนราชพฤกษ์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3,800 มิลลิเมตร และ 3,400 มิลลิเมตร เริ่มต้นจากอุโมงค์ส่งน้ำตามแนวคลองมหาสวัสดิ์ ไปตามแนวถนนราชพฤกษ์ เพื่อเชื่อมต่อท่อส่งน้ำเดิม บริเวณถนนเพชรเกษม ระยะทาง 9.1 กิโลเมตร ผู้รับจ้างก่อสร้าง กิจการร่วมค้าอิตาเลียนไทยนวรัตน์ สัญญา GTN 9C อุโมงค์ส่งน้ำตามแนวถนนกาญจนาภิเษกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3,000 มิลลิเมตร เริ่มต้นจากท่อส่งน้ำเดิมที่บริเวณจุดตัดระหว่างถนนกาญจนาภิเษกกับถนนกัลปพฤกษ์ไปตามแนวถนนกาญจนาภิเษกเพื่อเชื่อมต่อกับสถานีสูบจ่ายน้ำบางมด ระยะทาง 15.6 กิโลเมตร ผู้รับจ้างก่อสร้าง บริษัทสีแสงการโยธา 1979 จำกัด สัญญา GTN 9D อุโมงค์ส่งน้ำตามแนวถนนกาญจนาภิเษกและถนนทางรถไฟสายเก่า ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3,000 มิลลิเมตร เพื่อเชื่อมต่อกับสถานีสูบจ่ายน้ำสำโรง ระยะทาง 13.4 กิโลเมตร ผู้รับจ้างก่อสร้าง บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน ในโครงการก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำขนาดใหญ่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยขั้นตอนการก่อสร้างหลักๆ ประกอบด้วยการสร้างบ่อก่อสร้างรูปแบบทรงกลมในพื้นที่ที่ไม่มีสาธารณูปโภคสำคัญ แต่สำหรับพื้นที่ที่ใกล้สาธารณูปโภคสำคัญ เช่น อยู่ใกล้กับโครงสร้างสะพานยกระดับขนาดใหญ่ จะทำการก่อสร้างเป็นบ่อเหลี่ยม จากนั้นจะทำการเจาะอุโมงค์ด้วยหัวเจาะแบบสมดุลแรงดันดิน ซึ่งส่งผลกระทบกับประชาชน สาธารณูปโภค และโครงสร้างสะพานน้อยที่สุด จากนั้นทำการร้อยท่อเหล็ก ซึ่งจะใช้ท่อเหล็กที่มีความแข็งแรง เคลือบผิวป้องกันสนิม และป้องกันการรั่วซึมของน้ำประปาในท่อ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่จำเป็นต้องมีความสะอาด และไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค หลังจากนั้นจะทำการทดสอบระบบ เพื่อตรวจระบบต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้ อีกทั้งยังมีการทดสอบ เพื่อตรวจว่าน้ำประปามีการรั่วซึมออกจากระบบหรือไม่ หลังจากนั้นจะทำการฆ่าเชื้อโรคภายในอุโมงค์และทำการบรรจบท่อเป็นขั้นตอนสุดท้าย ที่ต้องวางแผนงานบรรจบท่ออย่างรอบคอบรัดกุม เพื่อจะได้หยุดการสูบส่งน้ำและบรรจบท่อโดยใช้เวลาน้อยที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อผู้ใช้น้ำ ขั้นตอนการก่อสร้างของโครงการนี้จะมี 7 ขั้นตอนวิธีการสำคัญ 1. การสร้างบ่อก่อสร้างรูปแบบทรงกลม ในโครงการนี้จะใช้วิธีการก่อสร้าง 3 รูปแบบ การสร้างบ่อก่อสร้างรูปแบบทรงกลม แบบใช้แม่แรงไฮดรอลิก กดผนังบ่อให้จมจากด้านบน หลังจากกำหนดเขตพื้นที่ขนาดการก่อสร้างทำการติดตั้งอุปกรณ์สำหรับควบคุมการจมบ่อให้อยู่ในแนวดิ่ง โดยติดตั้งแม่แรงไฮดรอลิก ทำการปรับสภาพพื้นที่ด้วยการบดอัดดินและเทคอนกรีตหยาบ จากนั้นติดตั้งแบบเพื่อเทคอนกรีตเสริมเหล็กผนังบ่อชั้นที่ 1 ซึ่งที่ปลายปล่องจะทำเป็นผนังปลายแหลม เพื่อเป็นตัวตัดดิน เพื่อให้บ่อจมลงได้ง่าย หลังจากเทคอนกรีตผนังบ่อ รอจนได้กำลังอัดตามข้อกำหนด เพื่อให้ผนังบ่อมีความแข็งแรงทนต่อแรงดันดิน ในขั้นตอนการจมบ่อ จะต้องขุดดินภายในออกจากบ่อ เพื่อลดแรงเสียดทานดินด้านใน และใช้แม่แรงไฮดรอลิกกดจากด้านบน เพื่อให้บ่อจมลง ทำตามขั้นตอนนี้ไปทีละชั้น จนครบได้ความลึก เมื่อถึงระดับความลึกที่กำหนด จะติดตั้งอุปกรณ์เพื่อไม่ให้บ่อจมลงเกินระดับที่กำหนด หลังจากนั้นเทคอนกรีตใต้น้ำอุดก้นปล่อง เพื่อป้องกันดินและน้ำทะลักเข้ามาใต้บ่อ และก่อสร้างพื้นคอนกรีตก้นปล่อง เพื่อเตรียมการติดตั้งหัวเจาะในขั้นตอนต่อไป การสร้างบ่อก่อสร้างรูปแบบทรงกลม โดยวิธีเพิ่มน้ำหนักบรรทุกทำการปรับสภาพพื้นที่โดยการบดอัดดินและเทคอนกรีตหยาบ จากนั้นติดตั้งแบบเพื่อเทคอนกรีตเสริมเหล็กผนังบ่อชั้นที่ 1 ซึ่งที่ปลายปล่องจะทำเป็นผนังปลายแหลมเช่นกัน เพื่อเป็นตัวตัดดินให้บ่อจมลงได้ง่าย เริ่มการจมบ่อโดยการขุดดินภายในออกจากบ่อทำให้บ่อจะค่อยๆจมลงด้วยน้ำหนักของบ่อเอง เมื่อได้ระดับแล้วทำการจมบ่อชั้นต่อไป และเมื่อถึงชั้นที่ไม่สามารถจมบ่อได้ด้วยน้ำหนักของบ่อเอง จะทำการเพิ่มน้ำหนักบรรทุก เพื่อให้มีน้ำหนักกดทับในการจมบ่อ และจะทำแบบนี้จนถึงความลึกตามที่ได้ออกแบบไว้ เมื่อถึงระดับความลึกที่กำหนด จะติดตั้งอุปกรณ์เพื่อไม่ให้บ่อจมลงเกินระดับที่กำหนด หลังจากนั้นเทคอนกรีตใต้น้ำอุดก้นปล่อง และดำเนินการก่อสร้างพื้นบ่อในลักษณะเช่นเดียวกัน เพื่อเตรียมการติดตั้งหัวเจาะในขั้นตอนต่อไป การสร้างบ่อก่อสร้างรูปแบบทรงกลม โดยใช้ไฮดรอลิกและเหล็กอัดแรง ในการก่อสร้างจะทำการปรับสภาพพื้นที่ด้วยการบดอัดดินเทคอนกรีตหยาบ จากนั้นติดตั้งแบบเพื่อเทคอนกรีตเสริมเหล็กผนังบ่อชั้นที่ 1 ซึ่งที่ปลายปล่องจะทำเป็นผนังปลายแหลม เพื่อเป็นตัวตัดดินเพื่อให้บ่อจมลงได้ง่ายเช่นกัน เริ่มการจมบ่อโดยการขุดดินภายในออกจากบ่อทำให้บ่อจะค่อยๆจมลงด้วยน้ำหนักของบ่อทีละชั้น และเมื่อถึงชั้นที่บ่อไม่สามารถจมด้วยน้ำหนักของบ่อ จะติดตั้งอุปกรณ์ไฮดรอลิกและเหล็กอัดแรงที่รอบนอกผนังบ่อ เพื่อช่วยเหนี่ยวรั้งเพิ่มน้ำหนักการกดบ่อ และประกอบกับการขุดดินภายในบ่อออก เป็นการปรับระดับของผนังบ่อชั้นนั้นๆ จนได้ระดับตามที่ได้ออกแบบไว้ เมื่อถึงระดับความลึกที่กำหนด จะติดตั้งอุปกรณ์เพื่อไม่ให้บ่อจมลงเกินระดับที่กำหนด หลังจากนั้นจะก่อสร้างพื้นบ่อเพื่อเตรียมการติดตั้งหัวเจาะในลักษณะเช่นเดียวกันกับที่ได้กล่าวมาแล้ว 2. การสร้างบ่อก่อสร้างรูปแบบทรงเหลี่ยม Diaphragm Wall กำหนดขอบเขตพื้นที่ของบ่อ ทำการก่อสร้างกำแพงคอนกรีตชั่วคราว เพื่อเป็นกรอบควบคุมขนาดของบ่อ และป้องกันการพังทลายของหน้าดิน จากนั้นการขุดดินโดยใช้รถปั้นจั่นตีนตะขาบ ติดตั้งเครื่องมือขุดเจาะ ระหว่างการขุดจะต้องมีการเติมสารละลายเบนโทไนท์เพื่อป้องกันการพังทลายของดินภายในบ่อ หลังจากเจาะจนได้ความหนาของผนังบ่อแล้ว ติดตั้งแบบข้าง พร้อมติดตั้งแผ่นยางกันน้ำบริเวณรอยต่อระหว่างแผง ติดตั้งเหล็กเสริมลงในหลุมเจาะ และเทคอนกรีตแทนที่สารละลายเบนโทไนท์ผ่านท่อสำหรับเทคอนกรีตที่ต่อยาวลงไปถึงก้นหลุม เพื่อป้องกันการแยกตัวของส่วนผสมคอนกรีต ทำการขุดดินภายในบ่อให้ได้ระดับตามที่ได้คำนวณออกแบบไว้ หลังจากนั้นก่อสร้างพื้นคอนกรีตก้นปล่องเพื่อเตรียมการติดตั้งหัวเจาะ 3. การเจาะอุโมงค์ การขุดเจาะโดยใช้หัวเจาะประเภทสมดุลแรงดันดิน Earth Pressure Balance Shield เป็นหัวเจาะแบบปิดหน้าทรงกระบอกขนาดใหญ่ ส่วนหน้าสุดเป็นใบมีดเรียงเป็นแนวแฉก การเจาะอุโมงค์โดยใช้หลักการของแรงดันดินที่ขุดเข้ามาอยู่ในห้องด้านหน้าหัวเจาะทำให้เกิดความสมดุลระหว่างแรงดันดินด้านนอกและด้านในหัวเจาะ ในระหว่างขุดเจาะอุโมงค์จะมีการติดตั้งผนังอุโมงค์และมีการฉีดน้ำปูนแทนที่ช่องว่างระหว่างผนังอุโมงค์และดินโดยรอบผนังเพื่อป้องกันการทรุดตัวของดินที่จะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างข้างเคียงด้านบน หัวเจาะจะเคลื่อนที่โดยหมุนจานใบมีดกัดดิน Cutter Head เพื่อทำการขุดดินด้านหน้า ดินที่ได้จากการขุดเจาะจะถูกลำเลียงมาจากห้องหน้าหัวเจาะผ่านทางท่อเกลียวหมุนลำเลียงและสายพานลำเลียง ส่วนประกอบของหัวเจาะจะมี2ส่วน คือ หัวเจาะและขบวนลำเลียง Backup Car โดยขบวนลำเลียงประกอบด้วยระบบต่างๆ เช่น ระบบไฟฟ้า ระบบระบายอากาศ ระบบรางรถไฟ และระบบที่สำคัญที่สุดคือ ระบบนำทางอัตโนมัติของหัวเจาะที่มีความแม่นยำสูง และระบบจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลที่อยู่ในห้องควบคุมหัวเจาะ ใช้สำหรับติดตามและควบคุมการดำเนินงานในระหว่างการขุดเจาะ 4. การสอดร้อยท่อเหล็กภายใน Secondary Steel Lining เมื่อประกอบชิ้นส่วนผนังอุโมงค์ Segment Concrete เรียบร้อยแล้ว จะต้องมีการสอดร้อยท่อเหล็กภายในอีกหนึ่งชั้น เพื่อไม่ให้น้ำประปาสัมผัสผนังคอนกรีตโดยตรง โดยลำเลียงท่อเหล็กครั้งละ 3-6 เมตร วางตามตำแหน่ง แล้วประกอบด้วยการเชื่อมท่อเข้าด้วยกัน ทำการฉีดน้ำปูนมอร์ตาร์ระหว่างท่อเหล็กและผนังคอนกรีต แล้วจึงทำความสะอาดภายในอุโมงค์เพื่อใช้ในการสูบส่งน้ำประปาที่มีความสะอาดตามมาตรฐานของการประปานครหลวง 5. การก่อสร้างหอปรับแรงดัน Surge Tower ช่วงแรกการดำเนินก่อสร้างลักษณะเช่นเดียวกับการสร้างบ่อก่อสร้างทรงกลม ซึ่งต่ำกว่าระดับดิน จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเตรียมแผ่นเหล็กเพื่อเป็นชิ้นส่วนสำหรับประกอบหอปรับแรงดัน ตัดให้ได้ขนาดและความโค้งตามที่กำหนดจากโรงงาน และขนส่งมายังหน้างานเพื่อเตรียมประกอบ ทำการประกอบแผ่นเหล็กแต่ละชิ้น ด้วยการเชื่อมต่อกันจนครบวงของแต่ละชั้น ทำการติดตั้งวงชั้นแรก ต่อขึ้นจากบ่อคอนกรีตเสริมเหล็ก จากนั้นติดตั้งชั้นถัดไป โดยใช้เครนยกทั้งวง วางตำแหน่งให้ถูกต้อง ทำการเชื่อมให้ติดกับชั้นล่าง ทำทีละชั้นจนได้ระดับความสูงของหอปรับแรงดันที่ได้กำหนดไว้ ติดตั้งฝาปิดด้านบน เมื่อตรวจสอบความเรียบร้อยทางวิศวกรรมแล้ว จะทำการติดตั้งระบบป้องกันการผุกร่อน ติดตั้งบันไดทางขึ้น พร้อมอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง และทาสีให้สวยงาม สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของการประปานครหลวง 6. การทดสอบแรงดันน้ำและการรั่วซึม ติดตั้งปั๊มเพิ่มแรงดัน และอุปกรณ์ตรวจวัดแรงดันให้กับระบบเพื่อเตรียมทดสอบแรงดัน ปิดวาล์วที่จำเป็นในระบบที่ต้องการจะทำการทดสอบแรงดัน ค่อยๆเติมน้ำเข้าสู่ระบบ ให้อากาศในท่อถูกระบายออกได้มากที่สุด เริ่มเพิ่มแรงดันเข้าสู่ระบบ หลังจากเพิ่มแรงดันได้ตามมาตรฐานแล้ว จะปล่อยทิ้งไว้ระยะเวลาหนึ่ง เพื่อตรวจวัดแรงดันในระบบ เพื่อให้มั่นใจว่าในอุโมงค์ส่งน้ำไม่มีการรั่วซึม จากนั้นเมื่อเชื่อมต่อระบบแล้ว จะตรวจสอบรอยรั่วบริเวณประตูน้ำ ข้อต่อ หรือจุดยืดหยุ่นอื่นๆ 7. การบรรจบกับท่อส่งน้ำเดิม งานตัดบรรจบท่อส่งน้ำเดิมกับระบบอุโมงค์ส่งน้ำ โดยวิธีใช้ท่อเหล็กเหนียว 3 ทางผ่า Steel Tapping Sleeve วิธีนี้เป็นหนึ่งในงานตัดบรรจบที่นิยมใช้มากขึ้น เพราะดำเนินการได้เร็ว ส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ใช้น้ำน้อยที่สุด ประกอบด้วย 3 ทางเหล็กเหนียว 2 ชิ้น ซึ่งจะตัดแบ่งกันในระนาบแนวดิ่ง โดยมีการเคลือบสีวัสดุมาตรฐานตามที่กำหนด ซึ่งการใช้งานจะนำ2ชิ้นส่วนประกอบเข้าด้วยกัน ให้แนบติดกับท่อส่งน้ำเดิม เชื่อมทุกจุดที่เป็นขอบระหว่าง 3 ทางผ่าและท่อส่งน้ำเดิม และใช้แก๊สตัดผิวท่อเดิมตรงบริเวณที่กำหนดขนาดไว้ หลังจากนั้นนำประตูน้ำและท่อใหม่มาติดตั้งบรรจบเข้ากับท่อเดิมที่เจาะไว้ ในระหว่างการตัดบรรจบท่อนั้นจะต้องทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรค ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำประปาที่มีความสะอาดตามมาตรฐานของการประปานครหลวง การประปานครหลวงมีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการที่จะเร่งเดินหน้าก่อสร้างโครงการให้แล้วเสร็จตามกรอบเวลาที่วางไว้ในปี 2568 เพื่อลดผลกระทบวิกฤตน้ำดิบจากลุ่มน้ำเจ้าพระยาด้อยคุณภาพ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจ่ายน้ำให้กับพื้นที่ฝั่งตะวันตกและตอนล่างของแม่น้ำเจ้าพระยา ให้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอ ได้มาตรฐานและมีเสถียรภาพ สร้างความมั่นคงยั่งยืน แก่โครงสร้างพื้นฐานระบบประปา ในช่วงลิ่มความเค็มรุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ในช่วงภาวะการเกิดวิกฤตภัยแล้ง รวมทั้งยังมีส่วนช่วยสนับสนุนภาคครัวเรือน ภาคอุตสาหกรรม และกิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศ ให้ขับเคลื่อนก้าวหน้าไปได้อย่างมั่นคง และยั่งยืน